สวัสดีเพื่อนๆในกลุ่มท่องตัวบทให้ได้ใน สามสิบ วัน วันนี้นะครับผมจะมาอธิบาย Planner ที่ผมได้พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีโอกาสได้นำเครื่องมือนี้ไปใช้ในการเตรียมตัวสอบเนติบัณฑิต เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในแต่ละหน้านะครับว่าความหมายของมันเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ลองเริ่มตั้งแต่แผ่นแรกนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองถามตัวเองครับว่าณตอนนี้เราอยู่ในจุดไหน การที่เพื่อนๆจะสอบเพื่อให้ผ่านเป็นเนติบัณฑิตได้นะครับ จะต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อน ก็จะมีอยู่ห้าระดับด้วยกัน ระดับแรกนะครับ ก็คือขยันอัตโนมัติ ผมมักจะใช้คำนี้บ่อยนะครับในเพจของผม ขยันอัตโนมัติเนี่ยก็คือเป็นคนที่ประเภทที่ว่าเชื่อว่าตัวเองทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็รู้ว่าตัวเองจะต้องทำอะไรด้วยนะครับ ตรงนี้สำคัญ เขาจะเป็นคนที่ทำอะไรต่อเนื่อง แล้วก็ทำด้วยความสุขนะครับ คนประเภทนี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่น ส่วนคนที่สองนะครับ คนประเภทที่สองนี่ก็คือคนที่แกล้งขยัน ก็หมายความว่าก็เชื่อมั่นนะครับว่าตัวเองทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทำแบบฝืนใจทำนะครับ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จ โอกาสที่จะสอบผ่านก็มีเช่นเดียวกันครับ แต่ว่ามันจะเหนื่อยหน่อยนะครับ มันจะเหนื่อยใจหน่อยนะฮะ มันจะไม่เหมือนคนประเภทแรก ซึ่งคนประเภทที่หนึ่งและคนประเภทที่สองเนี่ย ถ้าดูตามรูปนะครับ ก็จะอยู่บนเหนือน้ำ เป็นภูเขานะครับ อยู่เหนือน้ำ ก็คือสามารถที่จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นๆนะครับ ต่อไปคนประเภทที่สามนะครับ ก็คือลุยได้ไม่วางแผน หมายความว่าลุยไปก่อนนะครับ สอบไปก่อน โดยที่ไม่ได้มีการวางแผนมาก่อนว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ในวันนี้ต้องทำอะไร ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยมันก็ลุ่มๆดอนๆนะครับ ตามเหตุปัจจัยที่เราทำนะครับ ก็คือมีโอกาสผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วัดดวงนั่นเองนะครับ ส่วนคนประเภทที่สี่เนี่ยก็คือสอบไปก่อนได้ก็ดี หมายความว่าลงลงไปอย่างนั้นเถอะนะครับ ลงสอบไปแบบนั้นนะครับ ไม่ได้มีการวางแผนอะไรเลยนะครับ อ่านบ้างไม่อ่านบ้างนะครับ ผลลัพธ์ก็น้อยลงไปอีกนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนประเภทสุดท้ายคือประเภทที่ห้าครับ ก็คือเอาไว้ก่อนนอนอยู่บ้าน ก็คืออาจจะไม่ได้มีการเริ่มต้นที่จะสอบเนติบัณฑิตเลยด้วยซ้ำ ก็คิดว่าตัวเองคงทำไม่ได้หรอก คงไปถึงจุดจุดนั้นไม่ได้หรอกนะครับ ก็เลยมิได้มีการลงมือทำใดๆทั้งสิ้นนะครับ นอนอย่างเดียวนะครับ ก็หลับสบาย สุดท้ายครับชีวิตอยู่ที่เดิม ต่อไปหน้าที่สอง ผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาในกลุ่มนี้ต้องเป็นคนประเภทที่หนึ่งกับประเภทที่สองแน่นอน ส่วนใครนะครับที่คิดว่าไม่ได้เป็นคนประเภทที่ขยันอัตโนมัติหรือแกล้งขยันนะฮะ ก็อยากจะให้ลองตั้งคำถามกับตัวเองก่อนว่า เราเนี่ยอยากเป็นเนติบัณฑิตไทยจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าใคร ได้เริ่มเข้ามาสอบแล้วเนี่ย จะรู้เลยว่ามันไม่ใช่ของง่ายและมันก็ไม่ใช่ของยากจนเกินไปเพียงแต่ว่าถ้าคุณเริ่มแล้วเนี่ยคุณจะต้องทำให้มันจบนะครับมันก็จะใช้เวลาในชีวิตของคุณไปด้วยนะครับก็คิดว่าทุกคนน่าจะอยู่ในสองประเภทนี้นะฮะ ต่อไปหน้าที่สามอันนี้เป็นเรื่องภายใน ซึ่ง มันมีความสำคัญอย่างมากก็คือถ้าเรา เชื่อว่าเราทำได้เนี่ยผลลัพธ์มันก็จะออกมาเป็นแบบนั้นครับ ถ้าดูตามรูปเนี่ย ซ้ายมือเนี่ยถ้าเพื่อนๆเชื่อว่าตัวเองทำไม่ได้เนี่ย เพื่อนๆก็สอบตกแล้วครับตั้งแต่อยู่นอกห้องสอบ แต่ถ้าเพื่อนๆเชื่อว่าตัวเองทำได้นะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างน้อยก็คือการวัดดวงนะครับการสอบเนติบัณฑิตนะครับ ถ้าได้แค่ครึ่งหนึ่งนะครับคือห้าสิบแต้มนี่ก็คือผ่านแล้วนะครับ แต่มันยากกว่านั้นครับยากที่จะให้ได้ เกินกว่าห้าสิบส่วนใครที่เชื่อว่าตัวเองทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีโอกาสสอบผ่านได้เช่นกัน ต่อไปหน้าที่สี่นะฮะ การสอบเนติบัณฑิตเนี่ยมีเนื้อหามากครับ ทั้งสี่ขาเลย นะฮะดังนั้นถ้าเพื่อนๆมีการวางแผนเตรียมตัวสอบไว้ล่วงหน้าเนี่ยมันจะเป็นการเติมความมั่นใจให้กับตัวเองครับ นะครับและอย่าลืมว่า เรามีเวลาเตรียมตัวนะครับสี่เดือนเท่านั้นนะครับ เพื่อจะไปวัดผลในห้องสอบ สี่ชั่วโมงเท่านั้นครับ ถ้าเพื่อนๆพลาดนะครับก็ต้องรอไปอีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ผ่านจุดนั้นมาเหมือนกันผมก็ใช้เวลาสอบหลายปีเช่นเดียวกันการวางแผนเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ มันไม่ใช่ว่าคุณจะใช้เวลาก่อนสอบหนึ่งเดือน หรือสองอาทิตย์นะครับไปเก็งข้อสอบ เพื่อจะไปเข้าห้องสอบ มันไม่สำเร็จแน่นอนครับ ผมผ่านจุดนั้นมาก่อนนะครับเข้าใจดีต่อไป แผ่นที่ห้านะครับ แล้วเราจะต้องวางแผนอย่างไรล่ะถึงจะมีประสิทธิภาพในการสอบการแบ่งเวลาที่เหมาะสม คือการวางแผนที่ดีที่สุดถ้าดูจากรูปวงกลมนะครับ เรามักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ครับ ไปกับการอ่านหนังสือฟังคำบรรยายนะครับประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ส่วนการท่องมาตราเนี่ย เราให้ความสำคัญกับมันน้อยครับ กับเรื่องการฝึกเขียนตอบข้อสอบนะครับซึ่งในเพจนี้นะครับผมจะเน้นการท่องมาตราเท่านั้นชื่อเพจนะครับเพจก็คือแม่นยำจำตัวบทเพราะฉะนั้นเนื้อหาความเข้าใจการฝึกเขียนตอบข้อสอบนะครับผมจะไม่เน้นนะฮะถ้าใครอยากรู้ข้อมูลในส่วนนี้นะครับก็ลองหาในอินเทอร์เน็ตมีมากมายครับมีหลายเพจที่ทำ ข้อมูลในส่วนตรงนี้นะครับแต่ว่าผมจะมาช่วยเพื่อนๆในส่วนของการท่องตัวบทเท่านั้นต่อไป หน้าที่หกมันก็มีสองประเภทครับจะมีบุคคลสองประเภทนะครับก็คือประเภทที่ A อ่าผมขอยกเป็นนาย A ละกันนะครับนาย A กับนาย B เนี่ย นาย A เนี่ย เวลาสี่เดือนในการเตรียมตัวสอบอ่ะ ใช้เวลาเดือนสุดท้ายนะครับก่อนสอบเนี่ย เพื่อจะมาท่องตัวบททั้งหมดตั้งแต่เดือนหนึ่งถึงเดือนสามเนี่ยไม่ได้มีการท่องตัวบทก็ได้แต่อ่านหนังสือฟังคำบรรยายไปผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะครับนาย A เนี่ย เขาก็จะต้องเร่งรีบในเดือนสุดท้ายก่อนสอบครับ และเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยน่าจะ ท่องนะครับน่าจะท่องทันสุดท้ายก็ลนลานครับไม่รู้จะอ่านอะไรดีไม่รู้จะเน้นตรงไหนเพราะ ช่วงเดือนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะมีฎีกาที่ออกมาเน้นมีเก่งกันนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ย เราก็ไม่ได้ท่องตัวบทนะครับเราท่องไม่ทันเพราะว่าการท่องตัวบทมันต้องใช้เวลาครับมันต้องใช้เวลาสั่งสมนะครับ ส่วนใน B นะครับใน B เนี่ย ในสี่เดือนเนี่ยใช้เวลา เฉลี่ยออกมานะครับทุกๆเดือนท่อง ตามแผนที่ได้กำหนดไว้วางแผนไว้แล้วว่าจะต้องท่องอะไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นนาย B เนี่ยก็จะจัดสรรเวลาให้พอดีกับเนื้อหาทั้งหมดพอเขาท่องมาได้ทั้งหมดเนี่ยพอท่องผ่านตามมาแล้วเนี่ยเขารู้เนื้อหาทั้งหมดแล้วเนี่ย ในเดือนสุดท้ายเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาควรจะเน้นตรงไหนผมสนับสนุนนะครับให้ท่องแบบ B นะครับการท่องมาตราแบบ B เนี่ยจะสอดคล้องกับการทำงานของสมองเรามากที่สุดครับเพราะว่าถ้าเรามีเวลาน้อยรับข้อมูลจำนวนมากก็คือใน A เนี่ยสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆจะสับสนจำไม่ได้ครับ ส่วนใน B เนี่ยมีเวลาเพียงพอครับก็คือรู้จักจัดสรรเวลา ที่มีอยู่นะครับ ก็คือค่อยๆรับข้อมูลไปทีละน้อยทีละน้อยนะครับ สมองเราอ่ะจะจำได้ดีกว่านะครับก็เปรียบเทียบง่ายๆนะครับอย่างในรูปก็คือถ้าเรากินพิซซ่าถาดเดียวนะครับทั้งถาดเนี่ยในคราวเดียวอ่ะเพื่อนๆไม่สามารถจะเคี้ยวได้ทั้งหมดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบ่งกินทีละชิ้นครับ จึงจะเคี้ยวได้นะครับการท่องตัวบทก็ใช้หลักการเช่นเดียวกันนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้ผมอธิบายไปในคอร์สฟรีนะครับใน YouTube นะครับลอง กลับไปดูนะครับ ซึ่งมีลิงก์อยู่ในโพสต์เก่าๆนะครับคลิกลิงก์เข้าไปแล้วก็เข้าไปใน ไลน์ แอดแล้วก็กดเลขเจ็ดนะครับมันจะส่งลิงก์นะครับให้เพื่อนๆเข้าไปเรียนในคอร์สฟรีตัวนี้ได้นะครับเป็นเรื่องของการพัฒนาความจำต่อไปข้อที่แปดพอเรารู้ว่าเราต้องทำอย่างไรนะครับณตอนนี้ก็คือเพื่อนๆ เหลือเวลาท่องมาตรากี่วันครับ ลองเคาน์ดาวน์เลยก็ได้ทีนี้เราก็เลยต้องมาดูสถิติมาตราสำคัญเนี่ยอย่างเช่นณตอนนี้นะครับก็คือสอบเนติบัณฑิตภาคหนึ่งนะครับกลุ่มอาญาเนี่ยประมาณสี่ร้อยมาตรานะครับกลุ่มแพ่งห้าร้อยมาตรารวมๆแล้วเกือบพันมาตรานะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแค่ มาตราสำคัญเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีมาตรากว่านี้อีกมากมายนะครับ แต่ว่าถ้าช่วงก่อนสอบเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้ติดตามคำบรรยายของท่านอาจารย์น่ะเพื่อนๆจะรู้ว่าท่านอาจารย์เขาเน้นมาตราใดเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาในการท่องมาตราได้มากยิ่งขึ้นนะครับ จุดสังเกตก็คือให้ลองสังเกตฎีกาที่น่าสนใจครับฎีกาเด่นๆในสมัยนั้นๆนะครับว่า เขาอธิบาย เรื่องใดนะครับ เราก็เน้นมาตรานั้นเป็นพิเศษเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปแผ่นที่เก้านะครับแล้วถ้าณตอนนี้เรามีเวลาน้อยนะครับจะต้องท่องมาตราอย่างไรย้ำนะครับว่าสำหรับคนที่มีเวลาน้อยเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่พยายามจะเอาตัวรอดให้ได้ในการสอบแต่สำหรับคนที่มีเวลามากนะครับก็เพื่อนๆก็ท่องมาตราตามแผนที่ผมบอกไปนะครับ หลักการมีสองข้อเท่านั้นครับข้อที่หนึ่งก็คือจำเลขมาตรากับชื่อมาตราให้ได้ก่อนต้องแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ถ้าไม่ได้คือจบเลยนะครับข้อที่สอง จำเฉพาะ keyword ของมาตรานั้นๆครับเราไม่จำเป็นที่จะต้อง เขียนตัวบท ตัวเต็มเหมือนสมัยเรียนปริญญาตรีนะครับเพราะนั่นก็คือ ถ้าคุณเขียนไปคุณก็จะฆ่าตัวตายนะครับเพราะว่าเขียนไม่ทันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยสอบเนติบัณฑิตมาแล้วนะครับคงเข้าใจดีว่าเราไม่สามารถจะเขียนตัวบทแบบเต็มภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ นาทีต่อหนึ่งข้อได้นะครับก็คือเพื่อนๆจะต้องปรับ keyword ของมาตรานั้นๆเนี่ยให้เข้ากับข้อเท็จจริงไปเลยนะครับก็คือตอบแบบฟันธงพูดง่ายๆนะครับเขียนให้เป็นเนื้อเดียวกันเหมือนที่คำพิพากษาท่านได้เขียนไว้นะครับลองกลับไปสังเกตในคำพิพากษาฎีกานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันก็แล้วแต่ว่า เป็นเรื่องของ มาตราอะไรนะครับและ ในข้อนั้นๆเนี่ยเขาพูดถึงมาตราเดียวหรือสองมาตราหรือเปล่าถ้าสมมุติว่า ในเรื่องนั้นๆนะครับคำถามนั้นๆน่ะเขาใช้มาตราแค่ไม่กี่มาตราเนี่ยเพื่อนๆสามารถจะเขียนไปได้เต็มๆนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การสอบเนติบัณฑิตน่ะในข้อข้อหนึ่งอ่ะมักจะใช้มาตราประมาณมากกว่า สามถึงสี่ มาตราด้วยกันตรงนี้ก็ปรับ แล้วแต่กรณีนะครับต่อไปแผนที่สิบวิธีการวางแผนการท่องมาตรานะครับสำหรับคนมีเวลาน้อยนั่นเองนะครับมันก็จะสอดคล้องกับ planner ที่ผมทำให้เพื่อนๆลองดูกรวยด้านล่างก่อนนะครับกรวยด้านล่างเนี่ยคือ plan ก็คือการวางแผนนะครับ เราจะต้องมีเครื่องมือในการวางแผนนะครับซึ่งผมนำเครื่องมือที่เรียกว่า Planner มาใช้พอเรามีการวางแผนเสร็จแล้วเนี่ย อันที่สอง Highlight of the day ก็คือ ในแต่ละวันเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยได้ลงมือทำสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายหรือเปล่า ประโยคนี้สำคัญมากนะครับประโยคนี้เนี่ย ผมมักจะพูดกับตัวเองอยู่เสมอด้วยนะครับว่า ไอ้สิ่งที่เราทำอยู่วันเนี้ย มันใช่สำหรับเป้าหมายของเราหรือเปล่ามันทำให้เป้าหมายของเราขยับก้าวเข้าไปข้างหน้าหรือเปล่า นะฮะ ต่อไปกลวยที่สามนะครับยี่สิบ day ก็คือ ท่องมาตรานะครับสองวันต่อหนึ่งข้อนะครับซึ่งอันนี้ผมกำหนดไว้ใน Planner นะครับเฉพาะอันนี้เฉพาะกลุ่มวิชาเดียวนะครับสามสิบวันเนี่ยเฉพาะกลุ่มวิชาเดียวนะครับ ต่อไปสิบวันนะครับก็คือทบทวนมาตราวันละหนึ่งข้อนะครับมันมีทั้งหมดสิบข้อใช่ไหมครับก็แบ่งไปเลยสิบวันส่วน goal ก็คือเป้าหมายไปถึงเส้นชัยนะครับก็คือ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยได้มีการวางแผนตั้งแต่ข้างล่าง plan นะครับไล่ขึ้นมาจนถึงข้างบนเนี่ย ก็จะทำให้เพื่อนๆพร้อมที่จะเข้าสนามสอบและเกิดความมั่นใจในตัวเองนะครับ โอเคทีนี้เรามาดู planner กันนะครับว่าเราจะใช้งานมันยังไงดี Planner ที่ผมมีนะครับเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลด และนำไปปริ้นได้เองนะครับเป็นขนาด เอ โฟร์ นะครับก็คือ เอ สี่ ทั่วไปนะครับแล้วแต่สะดวกเลยครับว่าจะปริ้นเป็นสีหรือว่าจะปริ้นเป็นขาวดำก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นกระดาษแข็งสักนิดหนึ่งก็จะดีปริ้นออกมาแล้วแล้วทำยังไงต่อปริ้นออกมาแล้วเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆแปะติดข้างฝาไว้นะครับหรือวางไว้ตรงไหนก็ได้ที่ทำให้เราเห็นมันทุกวันนะครับเห็นมันได้โดยง่ายนะครับไม่ใช่ไปพอปริ้นมาปุ๊บแล้วเนี่ยไปวางซ้อนๆกับหนังสือหรือว่าไปใส่ไว้ในลิ้นชักตรงนี้มันจะไม่เกิดผลนะครับ Planner เนี่ยมันเป็นตัว บ่งบอก นะครับว่าเราเนี่ยควรจะทำอะไรและมันเป็นเครื่องเตือนสติครับ ผมใช้สิ่งนี้มาโดยตลอดครับและมันมีผลกับชีวิตของเรามากนะฮะถ้าคุณอยากจะไปถึงเป้าหมายนะครับ ผมขออธิบายเนื้อหาใน Planner นะครับ ยกตัวอย่างเช่นใน Day วันนะครับเป็นเรื่องของข้อหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของซับก็จะเห็นว่ามีทั้งหมดสี่กล่องด้วยกันก็จะแบ่งเป็น period ในแต่ละ period เนี่ยให้เพื่อนๆใช้เวลาท่องนะครับไม่เกินสิบห้านาทีนะครับหรือยี่สิบนาทีนะครับพอท่องเสร็จ ให้พักก่อนนะครับ สักสิบนาที แล้วกลับมาท่องใหม่อีกครั้งเพราะว่าไม่อยากให้เพื่อนๆท่องพืชเดียวจบนะครับทั้ง สี่ ห้า period แต่ว่าให้ท่องเรียงตามลำดับนะครับ period ที่หนึ่ง period ที่สอง period ที่สามและ period ที่สี่นะครับในแต่ละ period เนี่ยให้ใช้เวลา ไม่เกินสิบห้านาทีนะครับหลังจากนั้นให้พักครับสักพักหนึ่งนะครับไปทำอย่างอื่นอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็กลับมาท่องซ้ำอีกนะครับทุกสิบห้านาทีนะครับจนกว่าจะท่องได้นี่ก็คือจบในวันหนึ่งนะครับ day one ซ้ำๆนะครับในทุกๆวันที่ผมได้ตั้งไว้ถ้าเกิดว่าเราท่องในมาตราไหนได้แล้วนะครับ ให้ใช้ปากกานะครับติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมด้านหน้าตรงเลข มาตราติ๊กเครื่องหมายถูกหรือกากบาทก็ได้ครับทำสัญลักษณ์ว่าเราได้ท่องในมาตรานั้นแล้วนะครับทำอย่างนี้ไปทุกอันนะครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าการที่เราใช้ปากกาเนี่ยครับ ติ๊ก ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ จะทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราได้ทำสิ่งนั้นสำเร็จแล้ว และมันเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งครับ ที่ทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะทำต่อๆไปให้สำเร็จครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกที่มันจะพยายามจะบอกเราว่าเราควรจะทำให้สำเร็จ และมันยังมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งครับ ที่ผมอยากให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้ก็คือ เราอาจจะกำหนดว่าในแต่ละวันเนี่ย เมื่อเราท่องมาตราจนครบแล้วเนี่ย ตามกำหนดเป้าหมายเนี่ย เราจะให้รางวัลอะไรกับชีวิต เล็กๆน้อยๆนะครับ ลองกลับไปทำดู โอเค เรามาดูแผ่นแรกกันนะครับ ผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด ยี่สิบ วันนะครับ สำหรับเนื้อเนื้อ ยี่สิบ วันเนี่ย เราจะใช้เวลาท่องทั้งหมดเนื้อหาในเฉพาะ หนึ่ง กลุ่มวิชาเท่านั้นนะครับ ซึ่งผมทำในกลุ่มวิชาแพ่งออกมาก่อน ส่วนอีก สิบ วันหลังเนี่ย เราจะเอาไว้ทบทวนนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อหาจริงๆเนี่ยจะมีวันที่หนึ่งถึงวันที่ ยี่สิบ เท่านั้น วันที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของกฎหมายเรื่องทรัพย์ มาตราเนี่ยไม่เยอะนะครับ บอกเลยว่าจะเรียกได้ว่าข้อนี้มีมาตราน้อยที่สุดก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าฎีกาเนี่ยมหาศาลนะครับ ฎีกามหาศาล เรื่องทรัพย์เนี่ยผมก็จะเป็นแบ่งเป็น day หนึ่งกับ day สอง ตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อไป day สาม นะครับ day สามเนี่ยจะเป็นข้อสองกับข้อสาม ซึ่งเป็นเรื่องของนิติกรรม ข้อสองกับข้อสามเนี่ยมันจะมีความพิเศษกว่าข้ออื่นตรงที่ว่าท่านอาจารย์สามารถที่จะออกเนื้อหานิติกรรม สัญญา หนี้ ละเมิดได้นะครับ คืออยู่ในขอบเขตข้อสองกับข้อสามนะฮะ ซึ่งบางสมัยเนี่ยก็ออกไม่ได้ออกเรื่องใดเรื่องหนึ่งทั้งสี่เรื่องนี้นะครับ ตรงนี้ต้องท่องทั้งหมดนะครับ Day สามเนี่ยเป็นเรื่องของนิติกรรม Day สี่ก็เป็นเรื่องของสัญญา Day ห้านะครับ ก็เป็นเรื่องของหนี้ Day ห้าเนี่ยจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเนื้อหาเยอะนะครับ จะมีสองแผ่นนะครับ Day ห้าจะมีสองแผ่น Day หกก็จะเป็นเรื่องของละเมิด Day เจ็ดก็จะเป็นอีกข้อนึงแล้วนะครับ เป็นเรื่องของซื้อขายนั่นเอง Day แปดนะครับ เช่าทรัพย์ เช่าซื้อ Day เก้า เป็นข้อห้านะครับ ยืม ค้ำประกัน Day สิบนะครับ เป็นเรื่องของจำนอง จำนำ จำนำเนี่ยก็อ่านเนื้อหาไปก่อนนะครับ ซึ่งปกติแล้วก็จะไม่ได้ออกนะฮะ แต่ว่าต้องอ่านไปนะครับ Day สิบเอ็ด นะครับ เป็นตัวแทนประกันภัยตัวเงินนะครับ ซึ่ง เท่าที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ได้มีการออกในเรื่องของตัวแทนหรือประกันภัยนะครับแต่ผมอยากให้เพื่อนๆอ่านคลุมไว้ก่อนนะครับเพราะว่าณตอนนี้มันมีข่าวเรื่องประกันภัยออกมาด้วยนะครับเราไม่รู้หรอกว่า ท่านอาจารย์สนใจเรื่องนี้หรือเปล่า ซึ่งมาตรามันมีไม่เยอะนะครับอยากให้อ่านไป Day สิบสอง ก็เป็นเรื่องของตัวเงินนะฮะ Day สิบสาม เป็นเรื่องห้างหุ้นส่วนบริษัท Day สิบสี่ ก็เรื่องห้างหุ้นส่วนบริษัท ในข้อที่เจ็ดเนี่ยห้างหุ้นส่วนบริษัทเนี่ย ถ้าเพื่อนๆลองไปดูข้อสอบเก่านะครับจะสังเกตได้ว่า ท่านอาจารย์เนี่ยมักจะไม่ออกมาตราเดิมๆนะครับมาตราซ้ำๆเพราะฉะนั้นอันไหนที่ออกไปแล้วเนี่ย เราไม่ควรจะเน้นนะครับเราไม่ควรจะเน้นมากเป็นพิเศษนะครับตรงนี้อันนี้เป็นจุดสังเกตที่ผมสังเกตนะครับต่อไป Day สิบห้า ครอบครัวมรดกนี่ก็จะหนักอยู่ครับเพราะว่ามาตราค่อนข้างเยอะและที่สำคัญ ครอบครัวมรดกเนี่ยจะมีมาตราที่เป็นหลักพันแล้วนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องระวังเป็นพิเศษ นะครับระวังเป็นพิเศษเลยเพราะว่าอาจจะจำผิดจำสลับกันได้ต่อไป Day สิบเจ็ด นะครับ Day สิบเจ็ด นี่เป็นกฎหมายพิเศษละ เป็นข้อที่เก้าก็คือการค้าระหว่างประเทศการค้าระหว่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นพระราชบัญญัติการรับขนของทางทะเลพศสองห้าสามสี่นะครับอันนี้เป็นพระราชบัญญัติหลักที่เพื่อนๆต้องเน้นนะฮะ Day สิบเจ็ด กับ Day สิบแปด นะครับ Day สิบแปด เนี่ยก็จะมีของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เสริมเข้ามาด้วยนะครับเพราะบางสมัยก็ออกเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ Incoterm อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ตรงนี้ผมไม่ได้เอามาลงต่อไป Day สิบเก้า นะครับเป็นเรื่องทรัพย์สินทางปัญญานะครับข้อนี้ค่อนข้างจะหนัก ข้อสิบนะครับเพราะว่ามีทั้ง สามพรบด้วยกันนะครับ ใน Day สิบเก้าเนี่ยก็เป็นพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์พศสองห้าสามเจ็ด Day ยี่สิบก็เป็นพระราชบัญญัติสิทธิบัตรพศสองห้าสองสองซึ่ง Day ยี่สิบเนี่ยก็จะมีสองอันนะครับสองแผ่นก็คือพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าพศสองห้าสามสี่ด้วยนะครับ เมื่อเพื่อนๆได้ท่องจนครบทั้งยี่สิบวันนะครับครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดแล้วนะครับในสิบวันสุดท้ายเนี่ยเราจะใช้เวลาในการทบทวนมาตราสำคัญนะครับวันละหนึ่งข้อ ซึ่ง วันละหนึ่งข้อเนี่ย ก็จะไล่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจนถึงวันที่สามสิบนะครับไล่ไปเลยนะครับตั้งแต่ข้อหนึ่งยันข้อสิบนะฮะ ทีนี้ผมก็จะมีเจ็ด step ครับสำหรับเก็บมาตราก่อนสอบ เพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะรวบประเด็นได้ว่าเราควรจะเน้นตรงไหนนะครับ step แรกนะครับข้อที่หนึ่งนะฮะ ให้ใช้เวลาช่วงเช้าในการท่องมันจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดครับ มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นช่วงที่ไม่มีสิ่งรบกวนใดๆเพราะผมเชื่อว่า เวลาตอนเช้าเนี่ยเป็นเวลาที่เงียบที่สุดนะครับหรือเป็นเวลาช่วงเช้ามืดเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆน่ะรีบตื่นนอนนะครับใครที่นอนตื่นสายเนี่ย อาจจะต้องฝืนใจสักนิดแต่ว่าผมเชื่อว่าเวลานั้นนะเป็นเวลาที่ดีที่สุดนะครับใครตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยถ้ายังง่วงอยู่นะครับก็หาอะไรกระตุ้นตัวเองนะครับ ใครชอบดื่มกาแฟก็ดื่มไปนะครับหรือว่าอาบน้ำเย็นๆนะครับเพื่อให้ตัวเองตื่นหรือว่าออกกำลังกายสักนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมันกระปรี้กระเปร่านะครับและใช้เวลานั้นเนี่ยในการท่องมาตราในการทวนมาตราแล้วก็จิบน้ำเยอะๆนะครับดื่มน้ำเยอะๆเพราะน้ำเนี่ย มันจะทำให้สมองเราเนี่ยมีการใช้งานได้ดีขึ้นนะครับทำงานได้ดีขึ้น ต่อไป step ที่สองนะครับให้ใช้เวลาท่องแบบรวดเร็วนะครับก็คือดูผ่านๆนะครับดูว่าเลขมาตรา มันคืออะไรชื่อมาตราคืออะไรและ keyword ที่สำคัญคืออะไรซึ่ง ตรงเนี้ยเพื่อนๆเนี่ยได้ผ่านการท่องมาแล้วครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นสิบวันสุดท้ายเนี่ย จะใช้การท่องแบบรวดเร็วนะครับ ต่อไป step ที่สามนะครับให้เราจัดกลุ่มมาตราสำคัญในเรื่องนั้นๆนะครับ โดยดูในข้อสอบเก่านะครับว่าเรื่องนั้นๆเนี่ยมันมักจะโยงกับมาตราใดๆบางข้อนะครับ เราก็อาจจะต้องเอาบทนิยามเข้ามาประกอบด้วยรวมทั้ง การที่ไล่สุดสายยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยครับ อย่างเรื่องละเมิดใช่ไหมครับ มันก็จะไล่ก่อนว่าใครเป็นคนทำละเมิดนะครับพอใครเป็นคนทำละเมิดเสร็จ บุคคลที่ต้องร่วมรับผิดคือใครสุดท้ายแล้วจะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นจำนวนเท่าไหร่มีอะไรบ้างอย่างนี้นะฮะนี่คือการไล่ให้สุดสายนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่า step ในการเขียนเนี่ยมันจะต้องใช้มาตราอะไรก่อนไล่เรียงออกไปนะครับ ต่อไป step ที่สี่นะฮะเขียนเลขมาตราและชื่อมาตราพร้อม keyword นะครับที่เพื่อนๆได้ท่องในข้อที่สองนะฮะ ลงบนกระดาษการเขียนเนี่ยคือการถ่ายทอดออกมาเป็นการ output ตรงนี้ให้ความสำคัญกับมันนะครับเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆท่องอยู่ในหัวแล้วเขียนออกมาไม่ได้นี่ก็คือจบเลยนะครับคะแนนเนี่ยมันมาจากการเขียนนะฮะ แต่การเขียนเนี่ยควรจะเขียน ตัวบทนะครับไม่เกินสองบรรทัดอย่างมากเนี่ยสามบรรทัดเนี่ยผมคิดว่าเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆจะต้องใช้เวลาในการวินิจฉัยในการเขียนอีกนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะไม่ทัน ให้เขียนแบบกระชับ ต่อไป step ที่ห้านะครับก็คือทำ step ที่หนึ่งถึง step ที่สี่เนี่ยให้เสร็จ ภายในหนึ่งวันเพราะถ้าช้ากว่านั้นเนี่ยเพื่อนๆน่ะก็จะเสียเวลาไปกับข้ออื่นๆด้วยนะฮะเพราะเรา plan ไว้ว่าสิบวันเราจะต้องได้สิบข้อนะครับ step ที่หกนะครับ ให้เพื่อนๆไปเสาะหาฎีกาที่น่าสนใจครับ พูดง่ายๆก็คือฎีกาเก็งนั่นเองนะครับที่ที่เขา เน้นเป็นพิเศษในสมัยนั้นๆว่าเขาเน้นเรื่องอะไรนะครับจุดนี้ให้เพื่อนๆไปหาเองนะครับ และผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะหาได้นะครับในยุคนี้นะครับในยุคอินเทอร์เน็ตก็ให้โฟกัสนะครับเน้นท่องมาตราในเรื่องนั้นๆนะครับ มากกว่าอื่นๆมากกว่ามาตราอื่นๆนั่นเองนะฮะต่อไป step สุดท้ายนะครับ step ที่เจ็ดก็คือให้ทำซ้ำตั้งแต่ หนึ่งถึงหก ในทุกๆข้อจะทำให้เพื่อนๆนะครับลดความสับสน ลดความกังวลใจนะครับและจะทำให้ตัวเองอ่ะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ ผมหวังว่า planner ชุดนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆเกิดความเปลี่ยนแปลงในตัวเองที่ดีขึ้นได้นะครับเพราะสุดท้ายแล้วครับ information มันไม่ได้สำคัญเท่ากับการ transformation นะครับ information ก็คือข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนังสือเป็นชีตเป็นตัวบทเป็นประมวลเป็นอะไรหลายๆอย่างที่เพื่อนๆมีซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆมีอยู่แล้วนะครับแต่การ transformation ก็คือการเปลี่ยนแปลงเนี่ย หลายคนยังไม่มีครับ คำว่าวินัยเนี่ย คำว่าวินะครับมันแปลว่าอย่างยิ่งส่วนในเนี่ยมันหมายความว่าสิ่งที่มีความหมายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีความหมายอย่างยิ่งของเพื่อนๆคืออะไรนะตอนนี้ถ้าการสอบเนติบัณฑิตมันมีความหมายกับเพื่อนๆก็ควรที่จะให้ความสำคัญกับคำว่าวินัยผมรับรองว่าถ้ามีวินัยชีวิตจะไปได้ไกลกว่าคนอื่นขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับและสนใจ Planner สำหรับ Planner ตัวเต็มนะครับซึ่งผมจะออกจำหน่าย ในเร็วๆนี้นะครับขอให้รอติดตามนะครับเพราะว่าผมต้องใช้เวลาในการ ทำนะครับ ซึ่งมันก็จะมีความละเอียดมีเนื้อหาอยู่ในนั้นด้วยถ้าใครสนใจนะครับก็ ติดตามในกลุ่มนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับผมทนายติ